สวัสดีครับพ่อครับบ่าวอามิสาบันคนน้อยครับ
สวัสดีครับ พ่อกับเบาเติร์ดอิสานบ้านโคกน้อยกับพี่น้อง
มื้อนี้เฮาสิไปไสมื้อนี้
ไปใส่เบ็ดบ่
เว้ยบ่มื้อนี้บ่ได้ไปใส่เบ็ดแต่งตัวมื้อนี้ไปใส่เบ็ดบ่ได้หรอกครับพี่น้อง
บ่ อันนี้บ่คือเนาะ
เออ
ไป
เฮาจะไปเฮ็ดหยัง
ไปบริจาคอ่า ยังไง
หืม
บริจาคจัง
สิบ่จากสิ่งของ
บ บริจาคสิ่งของให้กับอ่าศูนย์พักคอยอยู่ตำบลคำแก่ครับ
ครับเดี๋ยวเฮามื้อนี้เฮากะไปกันจักคน
ไปกันประมาณอ่าเก้าคนครับ
เก้าคนโอเคครับ
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ครับตามไปเลยครับพี่น้อง
ครับผมไปครับ
ไปครับ
ไป
เฮาก็สิเดินทางไปไปซื้อของก่อนแม่นบ่
แม่นไปซื้อของ
เราจะไปซื้อของอยู่อำเภอตะการเนาะ โอเค เข้า
ไม่นะเรียบตาได้สีขาว
เราก็มาถึงร้านอันนี้ร้านอย่างเนาะครับ
สองร้านพอใจยี่สิบครับ
ร้านพอใจยี่สิบนะครับผมเขาจะมาซื้อของ เพื่อเขาจะมาเลือกเบิ่งสิ่งของ
โอ้ย ทางทางนี้ว่าได้
ไปได้ไหม
ของของเจอะ
สาม
บ่พอใจจะดีเป็นราคา
ของเยอะมากครับ
แล้วเราวันเอานี้
เยอะมาก เอาของเล่นได้ไหม <laughs> เผื่อเด็กจะไปกักตัว
จัง
<laughs> เออเด็กจะได้ไม่เซ็งไงเจอแล้วครับเจอของดีแล้ว
เจออะไรครับ
นี่เรามาเจอของดีแล้ว ยังไง
หืม
ยังไงของดี แฟบห่อละห้าบาท
โอ้
เอากี่ห่อ
สามสิบห่อค่ะ
เอาสามสิบห่อ
สามสิบห่อละห้าใช่ไหม
ครับเอามันมีกี่สี เอา
เอาค่ะกันไป
เอาค่าค่ากันมาก็ได้
สามสิบเป็นบ่ครับ
ครับสามสิบ
เอาอย่างละสิบห้าเนาะ
ได้ครับจัดไปอย่าให้เสีย ที่นี้ร้านร้านพอใจยี่สิบนะครับผมถ้าใครไม่พอใจก็มาพอใจที่นี่นะครับ ยี่สิบบาท ที่ศูนย์กักตัวมีมีเด็กไหม เอาของเล่นไปด้วยไหมครับเด็กจะได้ไม่เหงา
บ่ เอาที่สบายใจเลยครับ
เอาที่สบายใจเลยครับท่านผู้ชม เสียงดังเลยนะครับเด้ออย่าว่าเด้อครับเด้อผมคนบ้าบ้าบอๆดอก
มาเต็มบาทแล้วเจ้
เมื่อวานไปทำบาตรมื้อนี้ไปทำบุญ
เอาไปสามสิบ ห้าคูณสามสิบ
ร้านค้าร้านพอใจยี่สิบใจดีได้พี่น้องเด้อ
ใจ
ซื้อหลายแถมพร้อมมาแถมหมดถุง
ใจดีบ่พอ
ครับ
ไอ้คนขายหน้าตาดีนำครับ
หน้าตาเดียวเอาแม่เอามันจังหนานะครับ
มัน มันเดี๋ยวเพิ่น
แป๊บเดียว
เดี๋ยวเพิ่นสิว่าครับ
เออบ่โอเคครับ
ยามนี่ซื้อ
ไหน ว้าว ต่อไปเราจะมาซื้อน้ำกันนะครับท่านผู้ชม
เออมีแต่เบียร์เด้อ
มีไหมล่ะน้ำ มีน้ำไหมอ่ะมีข้างใน
มี
ต้องมีอยู่ดอก
คืออันเบียร์คือเอาไปพูดกักตัวกับมวนเนื้อ
ไปซื้อวิตามินซีกินก่อน
โอเคครับเราจะไปซื้อน้ำก่อนครับผม เราจะมาซื้อน้ำสิบห้าแพ็ค เอาไปเอาไปเติมอีกพี่น้อง ทีมงานอสมเฮาก็ทำงานหนักเลยเด้อ <laughs> ทีมงานอสมเฮาทำทำงานหนักเลยเด้อ
เมื่อไม่มีเป็นนกใจกันก็ไม่อยาก
<laughs> ครับพี่น้องตอนนี้ฮะก็เดินทางมาถึง บ้านถ้ำเต่า
เต้า
บ้านถ้ำเต่าบ้านสปอนเซอร์ไล่ไงพี่น้อง เราจะไปหาสปอนเซอร์ไล่ไงก่อน
สมทบกันครับ
มาสมทบ อันนี้เป็นบ้านเถาต้อมเอ้ยบ้าน
ครับ
บ้านเฒ่าต่ำ
บ้านถ้ำเต่า
อันนี้พยาบาล
บ้านเฒ่าต่ำ
ตำบลตำบลทำแคครับพี่น้องอำเภอตระการพืชผล
บ้านเถาตั้ม
จังหวัดอุบลราชธานี นี่ครับโอ้ เพิ่นกองไว้เต็มอยู่พุ่นครับ เข้าเนื้อเข้าขึ้นไปเลยเนาะ
ไปโลด ซึ่งมีคนของเอาท้ายขึ้นบ่
ครับพี่น้องเขาเดินทางมาฮอดสปอนเซอร์ไล่ไงล่ะพี่น้อง อ่าสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับอันนี้คือผีย้วนนะครับเนาะ แม่นบ่
แม่นค่ะ
อ่านี่คือผีย้วนครับนี่สิ่งของที่เฮาเสียไปบริจาคกัน
อืม อยู่ศูนย์ศูนย์อะไรศูนย์พักคอยบ่
ศูนย์พักคอย
อ่าบ้านทำเตา
ถ้าไปบริเอา เพิ่นศูนย์พักคอยอยู่ไส
อยู่อยู่อยู่
อยู่ในวัด
อยู่ในวัดวัดปลาวัดป่าเก่าว่าซั่น
อยู่ในวัด ครับผม
อ่า
นี่ครับกับนี่ สบู่ยาสีฟัน
สบู่ยาสีฟันของใส่จำเป็นนั่นแหละค่ะเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นแนะนำมาจั่งซั้น
ครับผม ครับ
อ่าเราก็เอามาตามที่เพิ่นแนะนำว่าของใช้จำเป็นของคนที่จะมาพัก
อืม
รักษาตัวมันจะต้องใช้ของพวกนี้ว่าซั่น
อืม
อ่า
ครับ
จ้ะแต่มีน้ำเนาะน้ำโอ้เอามาเยอะอยู่หาแพ็คบ่
ครับ สิบห้า
เออโอเคก็โอเคพอจะได้กินกัน
ครับ โอเคแล้วก็เราจะเดินทางกันไปกันนะครับพี่น้อง
อืมทางอาจจะขรุขระนิดหน่อย
เขาจะเดินทางไปศูนย์พักคอยกันครับ เดี๋ยวเขาจะไปชมบรรยากาศ
ขาดแน่นอน
อันนี้ก็เป็นทีมงานอสมเฮามาแต่โคกจานนะครับเนาะ
ครับผม
ที่ภายในเนี่ยแนะนำตัวนะครับนี่คือ
ผมประธานอสม
ตำบลโคกจาน
อ่าตำบลโคกจานครับ
ซื้อยัง
นายสมศรีทรัพย์มูลครับ
ครับผมนี่
ทีมงาน
นี่พ่อยังครับนี่
พอประเทืองกันยาสายสวัสดีครับ
ครับผม
พอแปลงผ้าใช่ครับ
ครับผม
พออุดรนนท์พลาครับ
เอาไหมครับ
พออุดร พออุดรนนท์พลา
พออุดรครับประมาณอุดรธานีเนาะ
บ่
โอเคครับผมอ่าฮะ กำลังง่าย
โทรไปหาวันอยู่ด้วย
ของขึ้นรถครับพี่น้อง
ลานทอง มาหน้ากัน
อันนี้น้ำอะไร
หิวได้
น้ำส้ม
ความสมครับ
เอาลงข้างล่างนี่ก็ได้ครับ เออ
ผมยาวสันเนาะ ยังไม่ลงไว้น่ะ
เอาไปลงไว้หน้า
เพิ่นกำลังกาวอยู่พระเจ้ากำลังกาวหมอบอกว่าจบเดี๋ยวว่าสิ
โอเคก็เรียบร้อย
อ่าโอเคโอ้ได้เยอะอยู่ ได้น้ำได้อะไร ยี่สิบแปดขามนะอำ
ครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่วัดป่าวัดป่าวัดป่าอย่างพิยวน
บ้านถ้ำเต่า
วัดป่าบ้านถ้ำเต่านะครับ เราจะเอาของไปบริจาคกันที่นั่นที่ศูนย์พักคอย
เออเป็นศูนย์พักคอย
ครับผม
คอยใครครับ
คอยพวกเราไปบริจาค
คอยพวกเราเลยเออทางมันจะสิหน่อยนิดนึงแต่ว่าก็ไป
ตรงไปเลยใช่ไหม
ค่ะตรงตรง เอานี้ก็
น่าจะเข้าอีกทางหนึ่งเข้าทาง
ใช่ ต้องทางนู่นแหละอีตะวัดนี่แหละ
เราจะ ไปยังไง ทีเนี้ย
แล้วเราจะไปไงทีเนี่ย หลีกให้เราหน่อยได้ไหมเราเอาของมาให้
ยอดไม่ย่อของเด้อที่นี่
อืม เขากำลังเยอะ คนมาเยอะ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านถ้ำเต่านะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณที่เขา ใช้สำหรับที่พักคอย ครับของผู้ที่เดินทางกลับจากกรุงเทพที่มีความเสี่ยงหรือบางคนก็ติดเชื้อมานะครับรอการรักษาที่โรงพยาบาลก็ต้องมาที่นี่ก่อน อันนี้เป็นตำบลถ้ำแค่ ให้หมู่บ้านถ้ำเต่าเป็นศูนย์พักคอยนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีความการทำความสะอาดอย่าง อย่างสวยงามเนาะ ครับ ตอนนี้เรากำลังจะรอบริจาคน้ำหรือสิ่งของที่เรานำมาถวายบริจาคนะครับ กำลังเคลื่อนรถอยู่ไปไม่ได้
เออ
ขยับบนนั้นถอยแน่ขยับกล่องถอยแน่เลิศเลิศขยับกล่องถอยยังหน่อยนะ เลิศขยับกล่องเลิศขยับกล่องเขาจะน้อยแน่วัดอันนั้น ไปเอาหัววิ่ง
เดี๋ยวเคลียร์ให้
เห็นที่ขากันเลยครับกล้องกล้องเลยครับ ว่าตัวหันกล้องตัวหันเจ้ามือกล้องผมมือใส่แก๊ป
ได้ล่ะ
แม่นจังไหนเพิ่นสิอยากให้มันถือคือเพิ่นเบิดเลยบ่มันกล้องก็สิเงินกล้อง
เอาตามผู้ใหญ่สังสิมาเว้าสิเว้าซะก่อน เอาผู้ใดอ่ะบ่ท่านฉีดวัคซีนนะครับ รายการต่อไปคือเคาะประตูฉีดนะครับเด้อ หาเอาตัวนี้ มันจะมีรายการเคาะประตูเพื่อรพสตครับที่ไปเคาะประตูฉีดเลย เพราะว่าไป
ร่วมเบิดหนูบ่แน่ใจค่ะ แต่ว่าของเฮาซื้อมานั่นสิบ สิบสี่แพ็คอยู่นี่
จากไสครับนี่
ครับครับโอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆมาจากไหนเนาะครับ
จากโคกน้อย
เอาตั้ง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 หากก็ได้เด้อตั้งเพื่อนเพื่อนตั้งเอาแค่ไปแค่นี้ก็ได้ตัวนี้ หลายก็ใช้แค่ตั้งหากก็ได้ มอบให้ท่าทางเอาตั้งทั้งหลายเลยโอเคเอาแค่ไม่ก็ได้ บุ้ยนี่นะครับเขาเรียกว่าสายทาน อันความกรุณาปราณีเป็นว่าจะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจนะ จากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดินหนักขึ้นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะ <laughs> ก็เห็นว่าอันความกรุณาปราณีตัวนี้สุนทรภู่ด้วยครับเด้อ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ
แจ้งอันอันเพิ่นเนี่ย แจ้งง่ายอยู่
จากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน
อาจารย์
โอ้ยคักหลายนะครับเนาะเอาเดี๋ยวคณะใดคนสิแจ้งเนาะครับเนาะ โอ้ยคนมาเป็นรถได้ตัวนี้ เอาแต่น้ำเด้อครับเด้อรถบ่เอาเด้อ บ่มีวางจอด <laughs> อ๋อครับมี มีสบู่ยาสีฟัน โอ้ยนี่บ่ครับเดี๋ยวเด้อครับเขาแถวนี่ครับ โอ้ยขอบคุณโอ้ยพี่น้องท่านไหนพี่น้องท่านนี่บ่สั่น โอ้ยกันเองนี่ที่สั่น โอ้ มามามาก่อนมาก่อนครับ อ่าคณะอ่านคณะมอบอันนี้เชิญครับเชิญเบิร์ดคู่คนนะครับเด้อ อ่ากำนันกำนัน รับมอบครับรับมอบ กำนันผู้ใหญ่บ้านเบิร์ดคู่คนนะครับเด้อ เอาผู้ใหญ่แสงมาบอกไว้ซอยเบิ้ง เออ
นมัสการพระคุณเจ้านะครับกับเรียนพี่น้องทุกท่านทุกคน นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับท่าน ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ หน่วยงานต่างๆให้ความสำคัญกับพี่น้องทุกท่านนะครับ
รับมอบเลยบอก
เชิญครับเชิญ
แม่นแม่นค่ะ
คณะคิดจักคุงพระพรโคกหน่อยเชิญทั้งผีเล่นนะครับเด้อ เพิ่นสิได้ทำพิธีมอบให้เป็นทางเป็นทางการ ให้ลูกไทยหยังเอาเชิญครับเชิญรวมกันน้ำกันนี่ละ
มาเข้าไปเลย
ให้ผู้ถ่ายรูปก่อน เอาเข่าแถวน้องตะลั่นเข่าแถว ขยับไปอีกนะครับขยับเข้ามาอีกนะครับมันกว้างมันหนา จอมันบนถั่วตัวถึง
เอาครับเอาเลยเอาเลยตอนนี้เอาเลย ไปเลย เอาประกาศกดปุ่มขาวนวลท้ายนั่น
ครับก็
กดปุ่มสี
ขอขอบคุณนะครับ คณะคริสตจักร
อัตโนมัติ
ทุ่งพระพรโคกน้อยทุกท่านนะครับที่ได้นำนำดื่มนำสิ่งของมาร่วมนะครับในงานเปิดศูนย์พักพิง คือที่ว่าศูนย์พักพิงนะครับเนาะ ศูนย์พักพิงผู้ติดหรือผู้กักโตโควิดเท่าของวันทำเตาตำบลตะแก่เข้า วันทำเตาเป็นสถานที่ แต่ตำบลตะแก่เป็นโซนร่วมเฮ็ดกันนะครับเป็นสถานที่เดียวกัน ขอขอบคุณครับพี่น้องคริสเตียนทุ่งพระพรโคกน้อยทุกท่านครับที่มาร่วมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับนิ่งนิ่งกันครับ
เอาขอบคุณก็เอาเจ้าเฝ้านั่งเอกคนพ่อเนี่ยไทยมาสีแล้วน้องเขียว
ยับยับเข้าไปอีกพี่นะยับ
ยับอีกยับอีกยังไงครับยับยับอีกนะครับยับอีก เออหน้าจอโมพ่อ ยับอีกครับ ครับ คุณวันนะครับคุณวันวันโคกน้อยเขา เฮรัญยิก เฮรัญยิกทุ่งพระพรโคกน้อย ครับดูแลการเงิน
โอเคครับผม
ครับขอบคุณครับ ศาสตราจารย์วิโรจน์แก้วสะอาดครับทุ่งพระพรโคกน้อยเชิญครับ
ก็เริ่มกล่าวสวัสดีพี่น้องทุกคนนะน้องสวัสดีครับ ท่านอื่นนะครับสิ่งที่เฮาอยากจะเห็นก็คือว่าเพราะว่าพี่น้องที่อยู่ ตำบลใดอยู่อำเภอใดจังหวัดใดก็ตามครับพี่น้องเฮาเป็นพี่น้องกันเนาะ นะครับอ่าก็อยากจะซอยเหลืออยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะ มีโอกาสได้ดูแล ซึ่งกันและกันนะครับในภาวะวิกฤตที่ลำบากตอนนี้นะครับตามกำลังของเฮาที่เฮาเห็นได้นะครับขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องตำบลทำแค นะครับให้ทุกคนสามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้นะครับขอเจอพรครับผม
ครับพี่น้องเข้ากับ เสร็จภารกิจนะครับอาจารย์เนาะ
แม่น
เสร็จภารกิจแล้วแล้วก็จะกลับบ้านกันกะ คลิปนี้ก็ฝากไว้สำนีนะครับพี่น้องฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวอำกับบ่าวเติร์ดนั่นนะครับเด้อหรืออาจารย์เติร์ดอาจารย์วิโรจน์ แก้วสะอาดนะครับเป็นล่างเรียบร้อยแล้วได้สะอาด
พร้อมใช้งาน
ครับพร้อมใช้งานครับพี่น้อง สวัสดีครับผม
สวัสดีครั
บ๊ายบายครับ